สวัสดีครับอยู่กับเราช่องพลายทรัพย์มงคลซีโดโดโดนะครับวันนี้ก็เขาเรียกว่าวัน free day ของเด็กๆนะครับ นำทีมโดยคุณแม่ผักบุ้งนะครับวันนี้ เราเคยเห็นแต่เด็กๆเล่นเดี๋ยวตัวใหญ่จะเป็นยังไง ครับดูกันครับวันนี้โอ้ยืนคุมเลยครับ พ่อแม่ลูก ดูนะครับผม อ้าว พอควานก็ฉีดโอ้มีลักกี้นะครับผักบุ้งแล้วก็ น้อง สายฝนนะครับ เอาแล้วครับ ฮะ อะไร เอาแล้วครับนี่ วันนี้ก็โอ้โหสไลเดอร์ครับมีสไลเดอร์ส่วนตัว น่ารักมากครับวันนี้ ก็เป็นวัน free day นะครับให้ น้องช้างได้เล่นกันนะครับอย่างมีความสุขนะครับผม โอ้ลักกี้เห็นผักบุ้งมาไม่กล้าเลยครับลักกี้ เยอะๆกว่า เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเรา โอ้ดูขาครับผม นี่นะครับดูครับผมโอ้ลักกี้ครับลักกี้มีตัวใหญ่มาคุมไม่กล้าเลยครับลักกี้ โอ้ไม่กล้าเล่นครับนอนลงลูกนอนลง ลักกี้นอนลง นอนลงนอนลง นอนลง นอนลง โอ้เอามือเตะบอลไปนู่นแล้ว ไอ้เปิดลัดเด้อนี่ดู ไปแล้วครับ <laughs> วันนี้ วัน free day เลยครับผม ฉีดน้ำไปนู่นด้วยนู่น อะไรแม่ถอยถอย ถอยแม่ถอย เอาแล้วครับสไลเดอร์ครับผม <laughs> วงเล็บเสียค่าน้ำ เอาแล้วครับ สนุกสนานแล้วครับผม ดูนะครับผม เอา ดูครับสายฝนชอบใจไอ้นุ่นไม่กล้ามาเล่นใกล้เลยครับ <laughs> ไปอยู่ไกลเลยครับลักกี้ของเรา เอาลูกเอา อืม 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 นี่นะครับก็เป็นวัน free day นะครับก็จะมีทุกๆวันนะครับสำหรับการเล่นน้ำของเรานะครับทุกๆวัน นะครับให้กับน้องๆนะครับเอาลูกเอา ไอ้ตวง กลัวครับกลัวครับ
อืมรอแล้วเชียวกันแล้ว
เอาละครับ
ถอยถอยถอย เล่นมา เดี๋ยวห่วงห่วงวัดเยี่ยมเบื่อ
เอาละครับ ดูครับ ตัวเล็กเล่นก็จะน่ารักอยู่ครับตัวใหญ่นี่ <laughs> หน้าอะไรครับนุ่นดูครับโอ้โอ้ ควานก็เริ่มน่ากลัวแล้วครับ
มาเลยมาเลยมาตบ
ลักกี้เป็นเด็กดีเลยครับเจอแม่ผักบุ้งคุมเชิงนี่เป็นเด็กดีเลย
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ
กล้วยค่อยกินกันหลังครับเดี๋ยวเล่นน้ำก่อนลูก ไปเล่นน้ำไป นี่นะครับ ก็เป็นวัน free day สนุกสนุกของเรานะครับ กับน้องช้างนะครับพ่อควานก็จะมีวันที่จะปล่อยให้น้องได้เล่นนะครับสักวันนะครับ โอ้สไลเดอร์ครับโอ้โอ้ย โอ้ยโอ้ย ผักบุ้งสไลเดอร์โอ้ยไปแล้วครับผม โอ้สนุกมากเลยครับผม นี่นะครับชมได้ที่บ้านสลาของเรา
มีทีเดียวตอนนี้มีทีเดียวตอนนี้ครับตอนนี้มีทีเดียว
มีที่เดียวครับผม จะเปิดเป็น Elephant Sanctuary แล้วครับนี่นะครับผม
เอ อเราจะดีคือเลยเนาะ
นี่นะครับผม
ลักกี้มามามา
ก็
มา ลักกี้มามามา
ไปแล้วครับนู่น
แกะปลอเลยเจ๊กบาตะกี้บางแกเออกี่ปลอเลย
เดี๋ยว
ลักกี้มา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 
ไปแล้วครับลักกี้ไม่กล้าเล่นครับลักกี้บอกว่าเจอช้างใหญ่คุมเชิงนี่ ไม่กล้าเล่นด้วยเลยครับผม
โอเคแล้วลักกี้ไป ไอ้เลยไอ้ตัวเด็กเลย เลยใส่ปุ่น
ลักกี้ของเราไปไหนลูกมานี่เร็ว กลัวตัวใหญ่ครับ
จะงอนครับจะงอนนะ
เมื่อกี้เล่นสองคนยังมีความสุขครับเจอเชืองใหญ่มางอนเลยครับผม มาลูกมา ไปแล้วครับนุ่น มาสาวมาเร็วเร็วกี้เอ้ยมาลูกมา ลักกี้ไปแล้วครับนุ่น <laughs> ลักกี้ของเราไปอยู่ไกลแล้วครับกลัวแม่ผักบุ้งครับแม่ผักบุ้งเล่นแรง เหลือเกินหนีไปนู่นเลย ไปอยู่นู่นเลยลักกี้ของเรา งอนแล้วครับงอนแล้วไปแล้วงอนแล้ว มาลูกมา กี้เอ้ย กี้มานี่ลูก กี้มา มาพ่อมาลูกมา มาเร็ว มาลูกมา กี้งอนแล้วครับผม แม่ผักบุ้งไปแล้วครับนุ่น ควานบอกว่าให้เล่นแค่นั้นพอครับตัวใหญ่เกิน น่ากลัวครับไม่ได้น่ารัก นี่นะครับก็ เลย เราจะมีทุกวันนะครับเวลาบ่ายสามโมงกว่าๆนะครับนี่ วันนี้มีท่านผู้ชมเต็มอัศจรรย์เลยครับผม เออขอเสียงหน่อยแล้วท่านผู้ชมขอเสียงหน่อยตบมือเลยเออ ดูนะครับท่านผู้ชมเก็บบัตรเก็บตัว <laughs> เต็มเต็มอัศจรรย์เลยครับวันนี้ โอ้ เนี่ยมีสไลเดอร์ด้วยครับผม ดูครับผม ดูโอ้ เสียงอะไรอ้าวนอนคู่แล้วครับวันนี้ นอนคู่แล้วครับ ดูแกจอแล้ว จูคลั่งปวดอนาถเจ้าจีเลย ไอ้ไอ้เย็บลอย กี่ถอยลูกถอย จะวิ่งมาทำไมลูกถอยเลย ถอยเลยเอา เอา เอา นี่นะครับนี่ก็ ดูครับ พ่อควานก็พาเล่นทุกวันนะครับเป็น ให้ให้สนุกสนานนะครับน้องลักกี้น้องสายฝนตอนนี้จะเป็นคู่ขาแล้วครับแต่มีแต่ลักกี้นะครับที่เล่นแรงเกิน นะครับชอบเล่นแบบ hardcore นะครับชนน้องสายฝนบ้างฝนก็บอบบางนะครับเนาะตัวเล็กนะครับอายุห่างกันสองปี ปีกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับเอาฉีดด้วยฉีดหน่อยฉีดลักกี้ด้วย เออเอา เอา นอนลงลูกนอนลง โอ้ไอ้ เอานอนลงเอาลง เอา สนจนขนายหักไปข้างแล้วนะครับลักกี้นี่ถอย สงสัยข้างหนึ่งนี่ก็จะไม่นานหรอกมั้งครับ ติช นี่ นี่ ดูครับผม ก็จะให้ปล่อยประมาณวันหนึ่งวันละสามสิบถึงสี่สิบนาที นะครับให้น้องช้างได้เล่นฟรีสไตล์นะครับเนาะ ดูนะครับ นี่ลักกี้ถูกใจเลยมาเร็วมาลูกมามาแล้วครับมาแล้วเอาเร็ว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 มาเร็ว มาเร็ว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 มา มาเร็วมาเร็วโอ้ โอ้โห นะครับอยากเล่นอยากฟวงนะครับ โอ้ยไปติดโคลนมาแล้ว นี่นะครับน้องลักกี้ของเรา นะครับวิ่งตามเลยครับผม ไปไหนลูก เอา เอาวิ่งไปไหนต่อ ระวังตะปูนะ กี่เอ้ย ก็ ดูครับความน่ารักของน้องลักกี้นะครับ กับน้อง ไอ้สายฝนนะครับเขาเล่น ประจำเลยนะครับผม ดูครับผม เห็นพ่อควานมันวิ่งตามแล้วนะครับเนาะ นี่นะครับก็เป็นวัน Freestyle Free Day อีกวันหนึ่ง นะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ ที่ได้รับชมนะครับนี่ ก็ยังไงก็ ถอยถอย นี่นะครับเราก็จะมีแบบนี้ทุกวันนะครับก็โอ้ เสียงอะไรครับผม ก็อย่าลืมนะครับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้ช่องพลายทรัพย์มงคลสีโดโดโดด้วยนะครับผมนะครับเนาะ ก็ฝากน้องลักกี้กับน้องสายฝนไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามเพจของเรานะครับน้องลักกี้สาวน้อยแสนซนไปด้วยนะครับ ผม ก็ถอยลูกถอยมานี่มา แน่แน่ ไอ้ มามามาเลยก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับมานี่มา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 นี่มา มาเลย ก็ลาไว้ก่อนนะครับมานี่มาหาน้ามา ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ